สวัสดีครับ เทคสอง ตอนแรกว่าจะเอาสั้นๆนะ ล่อไปสักเกือบสิบนาที ก็เลยทำใหม่ คลิปนี้จะมาทำมาเล่าให้ฟังว่าสายไฟสีแปลกๆที่บางทีเรางง เพราะว่าเราได้รถมาเขาตัดมั่วซั่วเสียหมดนะ เราจะงง ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าสีสายที่แปลกๆเราไม่ค่อยคุ้นตาเราจะงงว่าเฮ้ยมันเอาไปไหนวะใช่ไหม นะไม่เยินเยอะเริ่มกันที่สายสีเทาไม่ใช่สีเทาอ่ะสี ผมมันเทานี่แหละแต่ผมเรียกไม่ถูกนะเนี่ยสีเนี้ย นะครับสีนี้เป็นสายไฟ เกี่ยวกับระบบไฟเลี้ยวนะครับ เกี่ยวกับระบบไฟเลี้ยวมันจะมาเข้าที่รีเลย์รีเลย์ไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับรีเลย์ไฟเลี้ยวสัญลักษณ์ของมันก็คือสาย L นะครับมันเขียนว่า L สำหรับใครที่จุ๊บมันแตกนะครับจริงๆจะมีจุ๊บใช่ไหมเสียบมันบังคับเสียบนะครับมันมีมันมีเสียสาย L เนี่ยสีเทาเนี่ยกับสีสีดำเนี่ยนะครับสีดำนี่คือไฟไฟที่ผ่านจาก แบตผ่านผ่านกุญแจมานะเป็นไฟแบตเตอรี่ผ่านกุญแจมาเป็นสีดำฉะนั้นมันจะอยู่คู่กันกับสีเทานะครับเป็นไฟที่เข้ารีเลย์หรือว่า flasher นะครับเป็นไฟที่เกี่ยวกับไฟเลี้ยวนะครับสีนี้นะสีเทานี่นะสีเทาเทาหม่นๆสีควันบุหรี่เนี่ยอ่ะโอเคนะแล้วก็อีกสีหนึ่งสีหนึ่งก็คือสายสี อ่าสีเขียวอ่อนๆคาดแดง นี่นี่นี่เขียวอ่อนๆคาดแดง เห็นไหมครับ มีคาดแดงเนี่ย เนี่ยเขียวอ่อนๆคาดแดงอันนี้ สายไฟเกียร์ว่างนะครับสายไฟเกียร์ว่างนะครับตัวนี้สายไฟเกียร์ว่างแล้วก็อีกเส้นหนึ่ง อ่าไหนแล้วอ่ะ อีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นหนึ่งถ้าเป็นรถโบราณไม่ใช่โบราณอย่าโบราณเลยแก่จังรถรุ่นเก่านะครับรถรุ่นเก่ามันก็จะมีน้ำมัน ทู ที ใช่ไหมครับมันก็จะมีถังมีเซ็นเซอร์มีไฟแดงๆเส้นเล็กๆอยู่ใช่ไหมมีไฟแดงๆอยู่ที่เรือนไมล์เรามันก็จะเป็นสายสีนี้ครับสีเขียวแก่คาดแดง นะครับมันเป็นไม่ใช่สายกราวนะสีเขียวแก่คาดแดงนี่เป็นไฟเซ็นเซอร์หลอดไฟสีแดงหลอดเล็กๆที่อยู่เรือนไมล์ของรถสองจังหวะที่ใช้น้ำมัน ทู ที นะครับมันจะอยู่คู่กับสายกราว แล้วก็สายไฟก็คือสีดำกับสีเขียวแล้วก็เขียวคาดแดงนะครับมันจะอยู่คู่กันตัวนี้เป็นชุดไฟเซ็นเซอร์ถังน้ำมัน ทู ที นะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับอีกเส้นหนึ่งก็คือสีชมพู สีชมพูเนี่ยเป็นไฟขึ้นมาจากมัดข้าวต้มนะครับมันจะเข้าแผงชาร์จนะครับสีชมพูนี่แหละที่ทำให้มีปัญหาบ่อยเพราะมันจืดนะครับยิ่งเป็นของที่มาจากต่างประเทศมันจืด จืดแล้วเราจะไม่รู้เลยมันเป็นขาวหรือน้ำหรือสีอะไรวะงงมากนะครับต้องผ่าไส้ดูถึงจะรู้สีชมพูนะครับสีชมพูนี่ขึ้นมาจากมัดข้าวต้มนะครับเอาเข้าแผงชาร์จนะครับสีชมพูจะมีอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ผมโดนมาจะๆเลยก็คือรีแฟนสองร้อยก้านกระทุ้งสีชมพูครับซื้อมาปีเดียวสายมันจืดนะครับแน่นอนสีชมพูมีแล้วก็รู้สึกว่า Dream Dream ท้ายมนมีสีชมพูนะครับสีชมพูส่วนมากมาเข้าแผงชาร์จแล้วจบครับแต่บางรุ่นมันก็จะวิ่งไปต่อมันมันจะวิ่งเข้าไปต่อสวิตช์ควบคุมต่างๆนะครับเข้าเข้าควบคุมแต่มันจะไม่เยอะไม่ดกนะครับมันจะเป็นสายโทนๆไปสีชมพูนะครับแล้วก็ อ่าสีเอ๊ะสีไหนอีกอยากให้ดูก็คือเอานี่แล้วกันนะ เนี่ยดำคาดเหลือง ดำคาดเหลืองนี่เป็นสายไฟ ที่ออกจาก จากกล่อง ซี ดี ไอ ไปเข้า ก้นคอยหัวเทียนนะครับนะครับ ประมาณนั้นเนี่ยมีแค่นี้แหละ อ่าอีกอย่างหนึ่งสีน้ำตาลแล้วกันอ่ะสีน้ำตาล สีน้ำตาลนี่ก็รถแต่งซิ่งเขาจะตัดทิ้ง สีน้ำตาลนี่เป็นส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ที่เรือนไม้นะครับ เป็นสายที่มีไฟนะ เมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟหน้าปุ๊บ อ่าสายเส้นนี้จะมีไฟ แต่ถ้าเราปิดนะ ถ้าเราปิดมันก็จะไม่มีไฟนะครับ สีน้ำตาลนะครับ อย่าเอาสีน้ำตาลเนี่ยไปไว้ คู่กับดำก็หมายความว่าอย่าเอาสีน้ำตาลไปเข้าขั้วหนึ่งแล้วก็เอาดำไปเข้าขั้วหนึ่งหลอดขาดนะครับ ไม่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 ใช่ขาดมันมันเป็นบวกกับบวกไม่ใช่ขาดมันเป็นบวกกับบวกนะครับ สายนี้คือสายบวกนะครับ อย่าไปไว้คู่กันมันต้องน้ำตาลนี่ต้องอยู่กับสายกราวก็คือสีเขียวนะครับดำนี่ก็ต้องจะใช้งานก็ต้องอยู่คู่กับสายกราวนะครับ ประมาณนั้นอ่ะสั้นๆครับถ้ายาวกว่านี้เดี๋ยวต้องทำใหม่อีกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่สายนี้สายนี้สายนี้นี่สายนี้ลืมไปเลยเนี่ยอีกสักนิดนะครับ เขียวแก่ คาดด้วยน้ำเงินนี่เลย เส้นนี้สำคัญนะครับสำหรับคนที่ใช้รถสองจังหวะมีหม้อน้ำสำคัญมาก ตัวนี้คือเซ็นเซอร์ความร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เขียวแก่คาดด้วยน้ำเงินนะครับ นะครับสำคัญนะครับต้องต้องต่อไว้นะครับ จะได้รู้ว่ารถเราร้อนหรือไม่ร้อนหรือว่าใครมีวิธีการดัดแปลงไงแต่ก็ช่างแต่ว่าตัวเนี้ย แจ้งให้ทราบว่าเป็นเป็นสายเกี่ยวกับไอเซ็นเซอร์ความร้อนที่อยู่หัวสูบเราอะนะเขียวคาดน้ำเงิน โอเคครับ แค่นี้สั้นๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่